เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าการเล่นแบบเล่นยังไงให้มันนิ่งเนี่ยผม เราควรที่จะมีเทคนิคนี้นะครับผม เทคนิคที่เรียกได้ว่าเล่นยังไงก็ได้ให้มันนิ่งที่สุดนะครับทุกคนเวลาที่เราไต่แรงหรือว่าเล่นอีเวนต์อะไรต่างๆที่เราต้องการผลสกอร์ที่เราต้องชนะอย่างเดียวนะครับผม เราควรที่จะ นิ่งให้ได้นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าแมตช์นี้จะนิ่งได้สักแค่ไหนกันนะทุกคน ก็ ถ้าพูดตามจริงเนี่ยก็คือเหมือนอย่างมาดริดเนี่ยนะครับผมเจ้ายุโรปนะครับผมเขานิ่งมากๆในเวลาที่เขา เป็นบอลยุโรปอะนะครับผมคือ เป็นทีมที่ปั้นนักเตะขึ้นมาเรื่อยๆก็จริงนะผมแต่ว่าการเล่นของเขาเนี่ยค่อนข้างนิ่งมากๆเลยนะครับผม จังหวะนี้เมสซี่ได้ยิงแหละนะครับผมจากจังหวะแรกครับ มากันที่จังหวะนี้ครับโมดิช ให้ออกมา เมสซี่ยังเก็บไม่ได้เลยครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเป็นกานาโชครับมาแล้วกานาโชปาดเข้ากลางมาชานุกูครับ จังหวะนี้เกือบ เสียเสาเหมือนกันนะทุกคน มาครับให้ออกมาเดวี่แทงต่อมาที่เดบรอยยังเก็บบอลไม่อยู่ครับแล้วชานุกูมาอีกแล้วครับแล้วแทงต่อมากานาโชจับปาดครับไม่ผ่านวานบิดครับวานบิดก็เร็วเหมือนกันครับ มากันอีกครั้งหนึ่ง ให้ออกมาจังหวะนี้ แล้วเคลียร์ก่อนเลยครับ การเล่นให้นิ่งเนี่ยคือเราต้องดูนักเตะของคู่แข่งนะครับว่าเขาเล่นไปในทิศทางไหนนะทุกคนการขึ้นเกมนะครับขึ้นปีกซ้ายหรือว่าปีกขวาเนี่ยผมพยายามเล็งให้ดีเนี่ยผม เพราะว่าถ้าเขาหนักทางไหนทางนึงเขาก็จะขึ้นเกมทางนั้นแหละนะผมทีนี้เราก็รอดักเอานะทุกคนมาครับ เดบรอยอ่านเกมไม่ขาดแหละนะผมหลักๆเลยก็คือการอ่านเกมของคู่แข่งนะผมมา จังหวะนี้เขาขึ้นก่อนเลยครับสาดยาวๆขึ้นมา มาครับ มาเกเรเล่เก็บได้ชิ่งกันต่อไปครับ พยายามอย่าเก็บบอลไว้กับตัวนานนะผมพยายามชิ่งให้เป็นระบบนะผมชิ่งไปเรื่อยๆนะผม ฆ่าเวลาไปนะทุกคนถ้าเจอคู่แข่งที่แข็งกว่าเรานะทุกคน ถ้าไม่แข็งกว่าก็ไม่เป็นไรนี่เห็นไหมเขาขึ้นบอลทางนี้ตลอดเลยครับผมมาทีนี้เรามารอดักครับ ดักครับ ดักได้ครับลูกนี้ ให้ออกมา กันที่จังหวะนี้ไม่ผ่านนะครับเขาใช้เป็นในส่วนของกานาโชนะผมในการขึ้นเกมของคนนี้ครับเพราะว่ากานาโชเนี่ยมันมีความเร็วนะทุกคนเขาก็จะใช้กานาโชเนี่ยฉีกกระชากกองหลังของเรานะทุกคนเราก็พยายามกันฝั่งขวาเนาะในผมวานบิซาก้าก็อยู่ฝั่งขวานะครับผมเราก็เลือกใช้ กองกลางหรือว่ากองหลังขึ้นไปบีบเขาก็ได้จังหวะนี้พลาดไปครับวานบิดแต่ว่ายังไม่ผ่านเลยครับ มาครับ ให้ออกมา จังหวะนี้สเตอร์ลิงครับ แล้วเคลียร์ออกมายังไม่ดีเลยครับจังหวะนี้ เล่นให้นิ่งเนี่ยก็อย่าคืออย่ากระโตกกระตากอะนะครับผมพยายามเล่นเกมรับให้ดีนะผมแล้วก็เกมรุกก็ต้องดีด้วยนะทุกคน นิ่งยังไงก็ได้นะผม นิ่งในที่นี้คืออย่าจ่ายพลาดเยอะจนเกินไปแล้วกันนะทุกคนแล้วก็พยายามเก็บบอลครองบอลให้ได้ครับ มาตัดบอลให้ได้ตัดบอลได้จ่ายขึ้นได้ครับชิงเร็วเลยครับแล้วให้มาที่เมสซี่ถึงไหมจังหวะนี้ได้แต่ว่าโดนแซะไปก่อนครับ จบครึ่งแรกถือว่าเรากำคู่แข่งได้อยู่หมัดเลยนะผมเรียกได้ว่าเก็บเรียบแต่ว่าโอกาสยิงเขาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมสำหรับคนนี้ถ้าเจอตึงๆแบบนี้เนี่ยเราต้องพยายามเน้นเกมรับให้ได้นะทุกคนมาครับนี่มาอีกแล้วกานาโชครับกานาโชจีเข้ามาจังหวะนี้เปิดเข้ามากูตัวหรือเปล่าครับ ไม่ใช่กูตัวครับเป็นอลิสันครับขออภัย เซฟออกมาแต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรครับได้ซ้ำก็หลุดกรอบไปครับจังหวะนี้ เดบรอยให้ออกมาที่เดวี่ครับเดวี่เข้ากลางให้เดบรอย นิดเดียวครับเดลีจากได้ มาที่โมดิตครับโมดิต นิ่งเข้าไว้นะทุกคน การเล่นนิ่งเนี่ยก็คือเล่นตามจังหวะครับแล้วก็แทงตามสูตรครับแล้วลูกนี้เอโต้สับ เอาละครับเก็บได้เรียบร้อยเลยครับลูกนี้เข้าทางครับ2-0ไปแล้วครับจังหวะนี้ มาครับคู่แข่งตอนนี้เริ่มไปไม่เป็นแล้วครับโดนลูกที่2ไป เราพยายามเล่นใจเย็นนะทุกคนแล้วก็เชื่อมั่นในตัวนักเตะของเราครับ ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวนักเตะเมื่อไหร่เนี่ยก็จะทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำคัญเลยอยู่ที่ความมั่นใจของเรานะผมว่าเราจะเก็บแมตช์นี้ได้นะทุกคน ถ้าเรามั่นใจว่าเราชนะได้เนี่ยแมตช์นั้นก็จะไม่ได้ยากนะผม แต่ก็อยู่ด้วยกับว่านักเตะมันเอาด้วยไหมนะ <laughs> บางแมตช์เนี่ยมันก็ไม่เอาอะไรเลยนะทุกคนแต่ว่าบางแมตช์ถ้าแมตช์ไหนที่จะชนะ สังเกตเลยว่านักเตะมันจะเล่นดีเป็นพิเศษนะทุกคนคือมันจะเก็บบอลได้ดักบอลได้ค่อนข้างดีนะผมถ้าแมตช์ไหนที่แบบ เราจะชนะอยู่แล้วนะผมแต่ว่าถ้าแมตช์ไหนจะแพ้เนี่ยนักเตะมันจะไม่วิ่งเลยไม่ทำช่องเลยนะผมเหมือนแบบ มันเป็นโมเมนตัมของเกมด้วยนะทุกคน มาที่จังหวะนี้ครับให้มาดักครับ ดักแล้วเก็บครับเก็บแล้วนิ่งเข้าไว้ครับพลาดไม่เป็นไรพลาดรอเก็บครับเก็บกานาโชใช่ไหมกานาโชใช่ไหม ไปไม่เป็นเหมือนกันครับกานาโชอย่างเดียวก็ไม่ไหวครับ จะขึ้นเกมทางแดนแบบแดนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้นะทุกคนต้องแบบเล่นกันเป็นทีมอ่ะนี่ผมฟุตบอลมันเป็นกีฬาที่แบบเล่นกันเป็นทีมนะทุกคนจะให้ตัวเดียวเลี้ยงเดี่ยวอยู่นั่นมันก็ไม่ไหวจริงๆนะทุกคน มาที่จังหวะนี้ครับได้สวนมาครับจังหวะนี้ให้ออกมาที่แคมเบโซครับได้โอกาสสวนเลยครับลูกที่3มาหรือเปล่าจังหวะนี้แคมเบโซเปิดติดเลยครับ ยังไม่ผ่านครับจังหวะนี้ เก็บได้ครับเก็บได้นิ่งไว้ครับนิ่งแล้วตามช่องครับชิงกันต่อเลยครับแล้วเอโต้วิ่งนำทางแล้ววิเอล่าช้าไปนิดนึงครับ แล้วขอติดเปิดเข้ามาลูกนี้ได้โขกเลยครับซอนฮึมิน โอ้โหตีตื้นมาครับ1-2แต่ว่า สกอร์เนี่ย ถือว่ายังอันตรายอยู่แต่ว่าเราต้องนิ่งเข้าไปครับนิ่งไว้ครับนิ่งไว้นี่ มาเสียบอลไม่เป็นไรครับบีบให้ได้ครับบีบให้ได้ไล่ให้ทันครับ มาซอนตัดในแน่นอนครับดัก มาครับ จุดพลุครับโอกาสใกล้จะครบเวลาแล้วเราจุดพลุได้เลยครับแบบนี้ให้เขาเคลียร์ก่อนครับเคลียร์ได้ ออกบอลมา จบครับลูกนี้เรียบร้อยครับทุกคน ก็นี่เลยครับบางทีเนี่ยคู่แข่งมีโอกาสนะผมแต่ว่าเขาก็ทำไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเรานิ่งมากพอนะครับผมเราจะสามารถที่จะเอาคู่แข่งอยู่นั่นเองนะครับผมแม้ว่าเขาจะมีโอกาสยิงได้คืนลูกนึงนะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงท้ายแล้วนะครับผมหลังจากนั้นเราก็เน้นตั้งรับได้เลยนะทุกคนโอกาสของเราไม่ได้เยอะเลยนะครับ3 ครั้งนะครับเจอคู่แข่งที่แบบ เน้นแบบ บุกใส่ยำหนักอ่ะนะครับผมบางทีเราไม่จำเป็นต้องบุกใส่เขาด้วยก็ได้นะทุกคนเพราะว่าบางทีการบุกเนี่ยจะทำให้เราอาจจะสูญเสียประตูที่เราเก็บไว้ได้นะนั่นเองนะครับ เราก็พยายามเน้นตั้งรับแล้วก็เล่นให้นิ่งนะผมจ่ายบอลให้เป็นระบบนะผมจ่ายบอลให้แบบ ไม่ติดนะผมติดน้อยที่สุดนะผมประมาณนั้นเลยครับทุกคนไปลองกันดูครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด SUBSCRIBE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม